แปด วิธีในการหาเงินออนไลน์ มีหลายวิธีในการสร้างรายได้ออนไลน์ ให้คุณเลือก หนึ่ง ฟรีแลนซ์นำเสนอทักษะและบริการของคุณบนแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ เช่น Upwork Fiverr หรือ Freelancer คุณสามารถค้นหาโอกาสในด้านต่างๆ เช่น การเขียน การออกแบบกราฟิก การเขียนโปรแกรม สอง การสอนออนไลน์ หากคุณมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณสามารถเสนอบริการสอนพิเศษออนไลน์ได้ แพลตฟอร์มเช่น วี ไอ พี Kid Tutor ดอท คอม และ Check Tutor สาม การตลาดแบบพันธมิตร ส่งเสริมผลิตภัณฑ์หรือบริการของบริษัทอื่น ๆ และรับค่าคอมมิชชั่นสำหรับการขาย หรือการอ้างอิงแต่ละครั้งที่คุณสร้าง ผ่านลิงก์พันธมิตรเฉพาะของคุณ เช่น Amazon Associate ClickBank และ ShareASale เป็นแพลตฟอร์มการตลาดแบบพันธมิตรที่ได้รับความนิยม สี่ การสร้างและขายผลิตภัณฑ์ดิจิทัล หากคุณมีความรู้เฉพาะทางหรือทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ คุณสามารถสร้างและขายผลิตภัณฑ์ดิจิทัล เช่น อีบุ๊กหลักสูตร ออนไลน์ ภาพสต็อก ธีมของเว็บไซต์ หรือเพลง แพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่างเช่น Udemy Teachable และ Etsy สามารถช่วยคุณขายผลิตภัณฑ์ดิจิทัลเหล่านี้ได้ ห้า Dropshipping เริ่มร้านค้าออนไลน์ โดยไม่ต้องดูแลสินค้าคงคลัง เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้า สินค้าจะถูกส่งตรงจากซัพพลายเออร์ไปยังลูกค้า คุณสามารถตั้งค่าธุรกิจ Dropship บนแพลตฟอร์ม เช่น Shopify หรือ WooCommerce หก แบบสำรวจออนไลน์ และ Microtask เป็นการเข้าร่วมในการสำรวจออนไลน์ หรือทำ Microtask บนแพลตฟอร์ม เช่น Amazon Mechanical Turk Swagbucks หรือ Inbox Dollar แม้ว่าการจ่ายเงินอาจน้อยกว่า แต่ก็สามารถเป็นช่องทางในการหารายได้พิเศษ เจ็ด การสร้างคอนเทนต์ คุณสามารถสร้างช่อง YouTube หรือ Podcast และสร้างรายได้จากคอนเทนต์ของคุณผ่านโฆษณา การสนับสนุน หรือแพลตฟอร์ม การระดมทุน เช่น Patreon แปด การจัดการโซเชียลมีเดีย เป็นการนำเสนอความเชี่ยวชาญของคุณในการจัดการบัญชีโซเชียลมีเดียสำหรับธุรกิจและบุคคลทั่วไป ช่วยให้พวกเขาเติบโตในโลกออนไลน์ และมีส่วนร่วมกับผู้ชม แต่คุณต้องนึกเสมอว่าการสร้างรายได้ออนไลน์ ต้องใช้ความพยายามความทุ่มเท และบางครั้งก็ต้องเรียนรู้ และเลือกวิธีที่สอดคล้องกับทักษะความสนใจและเป้าหมายของคุณเป็นสิ่งสำคัญ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อรับเกร็ดความรู้ดีๆจากช่อง Hi-Life ด้วยนะครับ